หกสิบหก ดูก่อนอานนท์วิโมกข์แปดประการเหล่านี้แปดประการเป็นไฉนคือ หนึ่ง ผู้ได้รูปฌานย่อมเห็นรูป เป็นวิโมกข์ข้อที่หนึ่ง สอง ผู้ไม่มีความสำคัญในรูป ในภายในย่อม เห็นรูปในภายนอก นี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สอง สาม ผู้ที่น้อมใจเชื่อว่า กสิณะ เป็นของงามนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สาม สี่ ผู้บรรลุอากาสานัญจายตนะย่อมมนสิกาว่าอากาศหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญา เพราะดับสัญเพราะดับปฏิฆสัญญา เพราะใส่เพราะไม่ใส่ใจในในนานัตต สัญญาโดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่สี่ ห้า ผู้ที่บรรลุ วิญญาณัญจายตนะย่อมมนสิกาว่าวิญญาหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงชั้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ที่ห้า หก ผู้ที่บรรลุอากินจัญญายตนะย่อมมนสิกาว่าไม่มี อะไรอะไรไม่มีเพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ที่หก เจ็ด ผู้ที่บรรลุเนวสัญญา นาสัญญาจตนะเพราะล่วง อากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ที่เจ็ด แปด ผู้ที่บรรลุ สัญญาเวยิตนิโรธเพราะล่วง เนวสัญญานาสัญญาจตนะโดยประการทั้งปวงนี้เป็นวิโมกข์ข้อที่แปด ดูก่อนอานนท์ดูก่อนอานนท์เหล่านี้แลวิโมกข์แปดประการภิกษุ เข้าวิโมกข์แปดประการเหล่านี้เป็นอนุโลมบ้างเป็นปฏิโลมบ้าง เข้าทั้งอนุโลมและปฏิโลมบ้างเข้าบ้างออกบ้าง ตามควรที่ต้องการตามสิ่งที่ปรารถนาจะกำหนด ที่ ต้องประสงค์ จึงบรรลุเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะสิ้นไปเพราะ ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ด้วยตนเองในปัจจุบันอานนท์ ภิกษุนี้ เราเรียกว่า อุปโตภาคะวิมุตติ อุภาโตภาคะวิมุตติ อื่นๆจากอุภโต ภาคะวิมุตติ นี้เป็นสิ่ง ที่จะยิ่งและประณีตไปกว่านี้ไม่มี พระผู้มีพระภาคตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว พระอานนท์ยินดีชื่นชม พระภาษิตของพระผู้มีพระภาคแล้ว จบมหา นิทานสูตรที่สองครับ